สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่กอและกันนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าไก่กะทินะคะ เราก็จะมีชิ้นส่วนนะคะ นี่คือสะโพกไก่ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ 3-4 รอบด้วยเกลือ เราก็ล้างให้สะอาด เดี๋ยวเราจะนำมาแล่นะคะ เราจะมาบอกวัตถุดิบก่อนเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีพริกนะคะเนี่ยพริกเม็ดใหญ่นะคะ เราจะเอาแช่น้ำ ก่อนอื่นเราต้องตัดก่อนนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้นิ่มง่ายเนาะ ตัดแบบนี้ ตัดให้เป็น3ชิ้น เวลาโขกเอาเม็ดออกนะคะ ไม่ต้องเอาเม็ด เราก็ตัดแบบนี้ เราก็แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะมาโขลกพริกกัน เนี่ยตัดแบบนี้ เราก็แช่ไว้นะคะ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงให้มันนิ่ม แล้วก็จะมีกระเทียม ขมิ้น ขิง หอมแดง กะทิอร่อยดี แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือกะปิค่ะ นี่กะปิด้วยนะคะ กะปิเราก็ใส่ประมาณ นี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะเท่านี้ แช่น้ำสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ก่อนเลย แล่ไก่เอากระดูกออก เราก็จะได้ไก่แบบนี้ ชิ้นแบบนี้ กรีดนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันหนา เราก็จะทำแบบนี้ไปจนหมด4ชิ้น เราโขลกละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา ไปหมักไก่เลย หมักไก่ทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมง นี่นะคะ นี่ไก่ที่เราหั่นแล้ว เราใส่เข้าไป ก็คลุกคลุกคลุก คลุกให้มันทั่วเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าตู้เย็น 2 ชั่วโมง แล้วเราจะเอามาย่าง สีสวยงามมาก หอม หอมขิง หอมขมิ้น เสร็จแล้วก็หาภาชนะใส่นะคะ เก็บเข้าตู้เย็น เดี๋ยวเราจะมาโขลกพริก ทำพริกแกง เพื่อที่จะไว้ทาเวลาย่าง คลุกทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บใส่กล่อง แช่ตู้เย็นเลยจ้า ใส่กล่องแบบนี้นะคะ กระดูกเราก็เอา เพราะเราชอบแทะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาโขลกพริกกัน เสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็น ต่อมาเราก็จะมาโขลก พริกกันนะคะ เอาแต่เนื้อไม่เอาเม็ดนะคะ ไม่เอาน้ำ โขลกแล้วก็กะปิ หอมกระเทียม เดี๋ยวกะปิค่อยใส่โขลกก่อน ใส่หอมลงไป กระเทียม เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็กะปิ เดี๋ยวพอเราโขลกได้ที่แล้ว เราก็จะมาทำ ต่อมาเราก็จะมาผัดพริกแกงนะคะ ใส่กะทิลงไป ใช้กะทิอร่อยดีนะคะ แล้วก็ผัดให้หอม ต่อมาเราก็จะมา เอาไม้หนีบหนีบเนาะ ไม้หนีบที่เรา แช่น้ำเอาไว้ แช่น้ำเอาไว้ แช่ไว้1คืนก็ได้ หรือว่าสัก2ชั่วโมงก็ได้ เราใส่ขวด นี่ ก็ดึงออกมา เพื่อที่เวลาย่างหรือเวลาอบ มันจะได้ไม่ ไหม้ วันนี้เราจะใช้เตาอบนะคะ เพราะเราไม่มีเตาถ่าน เตาเราพัง มีแหละ แต่มันไม่ค่อยโอเค นี่นะคะ โอ้ ใหญ่มาก แล้วก็ตอกมัด อร่อย มัน อร่อย ร้อน อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ อร่อย ขอเตือนว่าอย่าใส่พริกเยอะ จะเผ็ด อันนี้เผ็ดไปนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่ อร่อย อร่อย มากมาก เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ